กรี๊ดแตกคู่พระนางช่อง3โชว์หวานกลางสนามบิน งานนี้ก็จุ๊บหัวกันไปเลย เป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่ตอนนี้กลายเป็นคู่จริง แถมแฟนคลับยังรอลุ้นเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานทุกวี่ทุกวัน สำหรับคู่ของนางเอกซุปตาร์ ญาญ่าอุรัสยา และพระเอกเบอร์ต้นของช่องอย่างณเดชน์คูกิมิยะ โดยเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ทั้งคู่ได้เดินทางไปเยือนประเทศฟิลิปปินส์เพื่อร่วมงานแฟนมิทติ้งพบปะแฟนคลับด้อม NY บอกเลยว่างานนี้ได้รับกระแสที่ดีมาก ล่าสุดเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา 5 ธันวาคม 2565 ณเดชน์และญาญ่าได้เดินทางมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิ ประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งมีแฟนคลับไปรอต้อนรับอย่างอบอุ่น และช็อตหวานที่แฟนๆถ่ายมาได้นั้น เป็นโมเมนต์ที่ณเดชน์และญาญ่าจะแยกย้ายกันกลับบ้าน ซึ่งณเดชน์ได้จุ๊บไปที่หัวของญาญ่าและดึงสาวญาญ่าเข้ามากอดก่อนแยกจากกัน บอกเลยว่าน่ารักสุดๆไปเลย